Rolex เคยทำหน้างาช้างออกมาเป็นหน้าปัดจริง ๆ หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมอธิบายให้ฟังครับ ถ้าตอบแบบง่ายๆสรุปเลยนะครับ ก็คือไม่เคยนำงาช้างมาเจียระไนเป็นแผ่นหน้าปัดบางๆ แล้วใส่เข้าไปในนาฬิการุ่นไหนเลย และทำออกมาจากโรงงานไม่เคยครับ สาเหตุเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่างาช้างมันถูกแบนจากไซเตสสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมายการแบนหรือไซเตสต่างๆ เราสังเกตได้จากอะไรบ้างครับ จิวเวลรี่จาก Van Cleef and Arpels หรือจิวเวลรี่ต่างๆเนี่ยสมัยก่อนมีทำจากงาช้าง แต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถทำได้แล้ว และไม่สามารถ Import หรือ Export เข้าในหลายประเทศทั้งยุโรปและทั่วทั้งโลกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เถียงกันมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับ Rolex หน้างาช้าง มันคือการเข้าใจผิดของคน เวลาเห็นหน้าปัดสีขาวที่ผ่านเทคนิค hand painting หรือ patina ผ่านกาลเวลาไปปุ๊บหน้าสีขาวขุ่นมันกลายเป็นขาวครีมขุ่นแล้วก็มีสีที่เหมือนกับงาช้าง ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในรุ่น Rolex Datejust หนึ่งหกสองสองศูนย์ หรือรุ่นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ หนึ่งแปดสองสามแปด ที่ไม่ใช่การ hand painting แต่ใช้โอปออย่าง Cacholong นะครับ ซึ่งมีความขาวขุ่น และเมื่อโดนแสงหรือสะท้อนแสงในบางมุมมันจะเหมือนกับงาช้างเป๊ะเลย แต่ทำไมเราถึงรู้ว่ามันไม่ใช่งาช้าง อย่างที่ผมบอกครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลได้ไม่เหมือนกับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนที่ต้องรอหนังสือ Official จาก Rolex อย่างเดียว หรือเป็นหนังสือบทวิเคราะห์จาก Collector ชื่อดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆ ในแต่ละเว็บไซต์ปัจจุบันนี้ ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณพอสมควรนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรที่จะใช้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ที่เป็น Official Partner กับ Rolex ซึ่งข้อมูลพวกนี้เราเปรียบเทียบกันแต่ละอย่างได้เราก็จะพอเห็นได้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหน้าปัดของนาฬิกา ซึ่งถ้ามันมีงาช้างจริงๆเนี่ยมันไม่มีทางขาย สองแสน สามแสน บาทเหมือนกับ หนึ่งหกสองสองศูนย์ ด้วยครับ มันจะต้องมีราคาหลายล้านบาทมากๆเลย ซึ่งมันไม่มีครับ